นี่ก็เป็น sounder นะครับ เป็นดาวพร้อม sounder มองไม่เห็น เป็น LOWRANCE นะครับ เป็นของเอ่อ Southern Marine นะครับ ให้คำแนะนำดีมาก Southern Marine นะครับ ฝากด้วยนะครับ LOWRANCE นะครับ Hook Revel นะครับ ห้า ss มีทั้งดาว มีทั้ง เอ่อ sounder เป็นระบบใหม่นะครับ เป็นระบบรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าสแกนเอ็กซเรย์นะครับ สแกนแบบว่าเห็นเชื้อเห็นอะไร ง่ายๆนะครับ เล่นไม่ยากครับ นั่นครับ เห็นเชื้อไหม เห็นเชื้อเข้าไหม ฝากด้วยนะครับ บริษัท Southern Marine นะครับ Southern Marine เท่านั้นนะครับ ถ้า นึกถึง sounder ต้องนึกถึง Southern Marine นะครับ มีทั้งดาว มีทั้งกามิน มีหมดนะครับ มีทุกอย่าง ที่คนตกปลาต้องใช้นะครับ แนะนำร้านนี้เลย โอเค เดี๋ยวไปต่อ อี พี ต่อไปนะครับ